เมื่อกาโร่กลายเป็นปีศาจร่างสุดยอด กาโร่ก็ประจันหน้าอยู่กับไซตามะ หลังจากนั้นกาโร่ก็พร้อมที่จะโจมตีไซตามะ พร้อมกับมีคำพูดออกไปว่า แกต้องตาย เมื่อกาโร่พูดจบ กาโร่ก็สาวหมัดใส่ไซตามะแบบเต็มๆ ไซตามะยืนรับหมัดของกาโร่โดยที่ไม่หลบอะไรเลยราวกับว่าไซตามะไม่ได้สนใจหมัดนี้ของกาโร่เลย กาโร่ก็พูดออกมาว่า เป็นอะไรไปอึ้งจนพูดไม่ออกเลยเหรอ เมื่อกาโร่โจมตีไซตามะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็ดำมืดหายไป ภาพที่เราเห็นณตอนนี้ กาโร่นอนอยู่กับพื้น โดยที่มีไซตามะยืนมองกาโร่ที่นอนแน่นิ่งหมดสภาพการต่อสู้ไปแล้ว ไซตามะพูดกับกาโร่ว่า แล้วยังไงอีก ส่วนกาโร่ที่หมดสภาพนั้นก็พูดกับไซตามะว่า นี่คือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุด ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็พ่ายแพ้ให้กับความยุติธรรมซะแล้ว ในระหว่างที่กาโร่กำลังพูดอยู่นั้น เขาของกาโร่ก็เริ่มหัก หน้าตาของกาโร่มันก็เริ่มแตก หลังจากนั้นกาโร่ก็พูดอีกว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น อีกแค่ก้าวเดียวเองอีกแค่ก้าวเดียวก็จะสามารถเปลี่ยน ในระหว่างที่กาโร่กำลังพร่ำเพ้ออยู่นั้นไซตามะที่มองกาโร่อยู่ก็พูดกับกาโร่ว่าหยุดเถอะนะพอได้แล้วแต่ดูเหมือนว่ากาโร่จะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นฝืนร่างกายของตัวเองลุกขึ้นอีกครั้ง ไซตามะยังพูดกับกาโร่ต่อไปว่า นายเอาชนะมันไม่ได้หรอก นายยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่านายเองอ่อนแอยิ่งกว่าตอนแรกอีกนะ เมื่อไซตามะพูดคำว่าอ่อนแอกาโร่ถึงกับรับไม่ได้ และก็ตะโกนใส่ไซตามะไปว่าหุบปากหน้า เมื่อกาโร่ตะโกนใส่ไซตามะก็ทำสีหน้าเหมือนกับคนที่เฉื่อยชาเอามากๆ และก็พูดกับกาโร่ต่อ ถ้างั้นก็มาจบเรื่องนี้กันได้แล้วจะพยายามแค่ไหนยังไงก็เปล่าประโยชน์ ส่วนกาโร่ที่แทบจะยืนไม่ไหวแล้วก็ยังพูดกับไซตามะต่อว่าไม่เว้ยนี่มันสำคัญมากสำหรับฉันนะเว้ยแกแน่จริงก็เข้ามาจบเรื่องนี้สิไอ้ขี้ขลาดเข้ามาสิเว้ยถ้าแกยังเรียกตัวเองว่าฮีโร่ในระหว่างที่กาโร่กำลังพูดอยู่นั้นไซตามะก็ค่อยๆเดินเข้าไปหากาโร่ก้าวเดินทีละก้าวแบบช้าๆในระหว่างที่กาโร่กำลังสรรหาคำพูดมาด่าไซตามะอยู่ไม่นานหลังจากนั้นไซตามะก็เดินไปหยุดอยู่ต่อหน้าของกาโร่ไซตามะยกมือขึ้นง้างขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าดูนี่สิ หลังจากนั้นไซตามะก็ตบไปที่หัวเกรียนๆของกาโร่แปะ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 ตบหัวเกรียนของกาโร่อย่างสนุกสนานพร้อมกับพูดไปว่าแค่เนี้ยนายยังตอบโต้ฉันไม่ได้เลยนายมันไร้น้ำยาไปแล้วล่ะเมื่อกาโร่ได้ยินดังนั้นกาโร่ก็ฮึดสู้เฮือกสุดท้ายเฮ้ยไอ หลังจากนั้นกาโร่ก็ระดมการโจมตีอย่างไม่ยั้งสุดขีดสุดกำลังของตัวเองอีกครั้งหนึ่งส่วนไซตามะก็ทำหน้าแบบสบายๆชิวๆพร้อมกับใช้มือข้างเดียวของตัวเองรับการโจมตีของกาโร่ทั้งหมดแบบสบายๆไซตามะต่อยไปที่เบ้าหน้าของกาโร่กาโร่ล้มลงทันทีจากหมัดของไซตามะถึงแม้จะไม่แรงแต่สภาพของกาโร่ณตอนนี้มันหมดสภาพที่จะต่อสู้แล้วแรงหมัดของไซตามะทำให้หน้าของกาโร่นั้นกลายเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่และไม่นานหลังจากนั้นก็มีควันปริศนาลอยออกมาจากหน้าของกาโร่และกาโร่ก็พูดออกมาว่า พลังของฉันกำลังจะสูญเสียไปแล้วอ่ะพลังของฉันกำลังรั่วออกไปพลังของมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับพระเจ้าของฉันบ้าเอ้ยมันกำลังรั่วออกไปแล้วกาโร่นั้นเอามือปิดหน้าของตัวเองและดิ้นอย่างทุรนทุรายพร้อมกับพูดเพ้อเจ้อพร่ำเพ้อต่างๆนานาไซตามะที่มองกาโร่อยู่นั้นก็รู้สึกสงสารทั้งๆที่ไซตามะเองเป็นคนต่อยกาโร่และก็แนะนำกาโร่ไปว่า ฉันว่านายรีบกลับไปรักษาจะดีกว่านะเมื่อกาโร่ได้ยินคำพูดที่สงสารตัวเองของไซตามะนั้นกาโร่ก็เริ่มโวยวายอีกครั้งไม่เว้ยจนกว่าฉันจะจัดการแกได้กาโร่เริ่มสรรหาคำด่าต่างๆนานามาด่าใส่ไซตามะไซตามะก็ได้แค่นิ่งและฟังกาโร่ด่าอยู่เพียงฝ่ายเดียวไซตามะนิ่งไปและเหมือนสีหน้าจะเศร้าและไม่นานหลังจากนั้นไซตามะก็หัวร้อนพร้อมกับต่อยใส่กาโร่อีกรอบนึงและตะโกนบอกกาโร่ไปว่าหุบปากสักทีสิเว้ยส่วนกาโร่นั้นก็ร้องโอ้ยด้วยความเจ็บปวดและภาพมันก็มืดมนไปอีกครั้งหนึ่งแรงหมัดของไซตามะทำให้กาโร่กระเด็นไปไกลแสนไกลแรงกระแทกของไซตามะมันทำให้กาโร่กระเด็นกระดอนอย่างไม่หยุดยั้งและไปหยุดอยู่ต่อหน้าของอสูรไซบอร์กเศษเหล็กของพวกเรานั่นเองจีนอสได้สัมผัสถึงอะไรบางอย่างสิ่งที่อยู่ต่อหน้าของเขานั่นคือกาโร่จีนอสคิดในใจในที่สุดกาโร่ก็ถูกจัดการจนได้สินะคู่ต่อสู้ของมันคงเป็นและไม่นานหลังจากนั้นไซตามะก็เคลื่อนตัวมาถึงจีนอสทันทีไซตามะก็พูดกับจีนอสต่อว่าเอ้าจีนอสนายเป็นชิ้นส่วนอีกแล้วเหรอส่วนจีนอสก็ยิ้มแสยะนิดนึงและก็พูดกับอาจารย์ไปว่าครับอาจารย์และผมก็เห็นแล้วครับว่าแม้แต่กาโร่เองก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาจารย์ภาพที่อยู่ต่อหน้าของจีนอสกาโร่กำลังขยับตัวอีกครั้งฝืนตัวเองเพื่อจะยืนขึ้นให้ได้กาโร่พูดออกมาว่านี่มันเรื่องตลกบ้าบออะไรกันวะโหย โหย กาโร่หันไปมองไซตามะด้วยความเจ็บปวดและก็พูดต่อไปอีกว่าถ้าไม่ใช่เพราะแก ถ้าไม่ใช่เพราะแกอยู่ตรงนี้ จีนอสนั้นเห็นสภาพของกาโร่แล้วตอนนี้ไม่พร้อมที่จะต่อสู้กับอาจารย์ของเขาเลยการต่อสู้นี้มันคงจบไปแล้วแต่จีนอสก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างจีนอสคิดในใจเจ้าหมอเนี่ยเอาความดื้อรั้นแบบนี้มาจากไหนกันอาจารย์จะจัดการกับเจ้าหมอนี่ยังไงกันนะไซตามะที่ฟังกาโร่อยู่นานก็เริ่มจะรำคาญไซตามะพูดกับกาโร่ไปว่าเอาดิถ้านายอยากจะเอาอีกไซตามะกำหมัดแน่นกาโร่ถึงกับสะดุ้งเฮือกเลยทีเดียวหลังจากที่กาโร่เรียกสติของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหลังจากที่ตกใจเอามากๆจากการกำหมัดของไซตามะเพราะกลัวอะไรบางอย่างกาโร่ก็พูดออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยในระหว่างที่กาโร่กำลังพูดอยู่นั้นก็มีเสียงดังออกมาจากทางด้านหลังของกาโร่ฆ่ามันซะฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลยนั่นคือเสียงของหน้ากากหวานที่ตะโกนบอกให้ไซตามะจัดการกาโร่ทันทีหน้ากากหวานที่ลุกขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าอันสะบักสะบอมเพราะโดนกาโร่ต่อยไปเต็มๆจนหน้าเสียโฉมไปหน้ากากหวานก็ตะโกนบอกกับไซตามะไปว่ารีบจัดการมาซะก่อนที่มันจะกลายร่างอีกนี่เป็นโอกาสของแกแล้วนะเจ้าฮีโร่คลาสบีลงมือซะฆ่ามันซะ ไซตามะก็เหลือบมองไปที่หน้ากากหวานและก็คิดในใจ เจ้าหมอนี่ใครกันวะไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงปริศนาอีกเสียงหนึ่งฉันเห็นด้วยกับหน้ากากหวานนะไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะปล่อยมันไปหรือจะให้ฉันเป็นคนลงมือเอง เสียงปริศนานี้ก็คือเสียงของซอมบี้แมนที่คืนสภาพแล้วไซตามะก็เหลือบไปมองอีกครั้งหนึ่งส่วนจีนอสที่ร่างกายขยับไม่ได้แล้วเพราะกลายเป็นเศษเหล็กแล้วเมื่อได้ยินฮีโร่คนอื่นๆสั่งอาจารย์ของตัวเองเขานั้นหัวร้อนเอามากๆและตะโกนบอกทุกคนไปว่าเงียบได้แล้วนี่เป็นการตัดสินใจของอาจารย์ไซตามะส่วนตัวของไซตามะนั้นเมื่อเห็นคนอื่นสั่งให้ฆ่ากาโร่บอกให้จัดการกาโร่ซะไซตามะก็ตะโกนออกไปว่าไม่อะทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยเจ้าเนี่ยเป็นแค่มนุษย์เองนะหลังจากที่ไซตามะพูดจบก็มีเสียงตะโกนมาจากทางด้านหลังของไซตามะว่านี่คุณพูดเรื่องบ้าอะไรออกมาเนี่ยไม่ว่าจะมองยังไงเจ้าหมอเนี่ยก็ไปไกลเกินกว่าคำว่ามนุษย์แล้วนะเสียงปริศนาที่ตะโกนบอกไซตามะทางด้านหลังนั้นก็คือเสียงของจักรพรรดิเด็กที่ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วจักรพรรดิเด็กยังพูดกับไซตามะต่อไปอีกว่าถ้าปล่อยให้มันหนีไปได้ในอนาคตเจ้าหมอเนี่ยจะกลายเป็นภัยที่น่ากลัวเอามากๆเลยเมื่อเวลานั้นมาถึงคุณจะรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นไหวเหรอเมื่อกาโร่เห็นเหล่าฮีโร่ที่ฟื้นตัวออกมาจำนวนมากกาโร่ก็พูดกับเหล่าฮีโร่นั้นว่าพวกแกยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอดื้อด้านจริงๆเลยนะไอ้พวกขยะเอ้ยในระหว่างที่กาโร่กำลังพูดอยู่นั้นไซตามะก็พูดดักกาโร่ทันทีเดี๋ยวนะไม่ใช่เพราะนายต่อสู้กับเจ้าพวกเนี้ยโดยที่ไม่หวังเอาชีวิตอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตอนที่ไซตามะพูดนั้นกาโร่ถึงกับอึ้งและติดสตันไปเลยครับและหลังจากนั้นกาโร่ก็พูดกับไซตามะว่าอย่าพูดบ้าๆนะฉันเนี่ยนะจะทำเรื่องแบบนั้นเพื่ออะไรกันล่ะไซตามะก็ตอบกาโร่ไปว่าไม่รู้ดิไม่ใช่เพราะว่าเจ้าพวกเนี้ยไม่ใช่เป้าหมายหรอกเหรอ ในระหว่างที่ไซตามะกับกาโร่กำลังสนทนากันอยู่นั้น เสียงรอบข้างหรือเสียงของเหล่าฮีโร่ก็ตะโกนบอกไซตามะไปว่าฆ่ามันรีบฆ่ามันสักทีสิฆ่ามันได้แล้ว ส่วนกาโร่ที่ได้ยินเสียงเหล่านั้นก็ขำออกมา ฮ่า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  ฮ่า เขาหัวเราะด้วยความเวทนาและเขาก็พูดออกมาว่า พวกแกทุกคนพวกแกทั้งหมดนี่แหละพวกแกทั้งหมดไอ้พวกมนุษย์บนโลกไม่มีใครเลยสักคนที่มองเห็นไม่มีเลยไม่มีตัวไหนเป็นฮีโร่ที่แท้จริงทำตัวเป็นฮีโร่แม้แต่เด็กคนเดียวก็ยังช่วยชีวิตไว้ไม่ได้พวกแกมันก็แค่พวกไอ้งั่งต่างหากล่ะผู้คนน่ะจะเอาแต่ฝากความหวังไว้กับพวกบ้าบออย่างพวกแกนี่ไงพวกมันถึงกล้าทำในสิ่งที่ผิดพลาดเพราะรู้ว่ายังไงพวกแกก็จะต้องเข้าไปช่วยพวกมันอยู่ดีไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะต้องมีคนเข้าไปช่วยแก้ไขไงล่ะไอ้พวกมนุษย์ประหลาดที่ปรากฏตัวขึ้นน่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีนะเว้ยเพราะการช่วยเหลือของพวกแกมันทำให้การดำรงชีวิตของพวกมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไอ้พวกมนุษย์พวกเนี้ยและนั่นน่ะมันทำให้ส่วนลึกๆในใจของไอ้พวกมนุษย์พวกเนี้ยค่อยๆขยายตัวออกมากำเนิดเป็นความชั่วร้ายไงล่ะแต่ถึงขั้นนั้นน่ะไอ้พวกคนที่ชั่วร้ายอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกตัดสินอะไรเลยนี่แหละคือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างมนุษย์ประหลาดกับคนชั่วไงล่ะแล้วยังไงงั้นเหรอสุดท้ายแล้วความสงบสุขจอมปลอมพวกเนี้ยที่พวกแกเป็นคนสร้างขึ้นเนี่ยมันก็จะสูญสิ้นไปเพราะไอ้พวกเลวๆพวกนั้นไงล่ะและนี่มันก็คือเหตุผลที่ทำให้ฉันต้องออกมาทำแบบนี้ไงฉันน่ะกลายเป็นมนุษย์ประหลาดที่จะดึงมวลมนุษยชาติสู่ก้นเหวสู่ความกลัวไงล่ะแม้แต่สงครามรวมถึงการกลั่นแกล้งแบ่งแย่งชิงดีในโลกใบนี้มันก็จะสูญสิ้นดับไปไอ้พวกคนเลวๆพวกนี้มันก็จะหายไป รู้หรือเปล่าสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการมันไม่ใช่ความยุติธรรมที่ลำเอียงพวกนี้หรอกนะแต่เป็นความชั่วร้ายที่ไม่ลำเอียงอย่างแท้จริงต่างหากล่ะฉันต่อสู้เพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้รู้หรือเปล่าไม่มีความยุติธรรมใดๆจะมาต่อกรกับฉันได้ฉันจะแข็งแกร่งแข็งแกร่งให้เหนือกว่าใครๆและจะเป็นมนุษย์ประหลาดอย่างแท้จริงแล้วถ้าแกไม่มาตรงนี้ป่านเนี้ยฉันจะกลายเป็นมนุษย์ประหลาดอย่างแท้จริงไปแล้วความน่ากลัวที่ไม่มีความลำเอียงจะแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกสิ่งที่จะสร้างความสงบสุขอย่างแท้จริงไงล่ะอย่าคิดว่าโลกใบนี้จะมีแต่เด็กๆที่รอคอยแต่ฮีโร่มันต้องมีเด็กทั่วโลกที่รอคอยสุดยอดมนุษย์ประหลาดอยู่แกจะสามารถช่วยทุกคนบนโลกใบนี้ได้จริงๆเหรอแกจะคอยช่วยเหลือเจ้าเด็กอัปลักษณ์นั้นได้ทุกครั้งจริงๆเหรอแต่ฉันน่ะสามารถทำได้ฉันน่ะสามารถช่วยคนทั้งโลกไว้ได้ด้วยความหวาดกลัวที่ฉันสร้างขึ้นมาต่างหากล่ะเมื่อโลกใบนี้ตกอยู่ในความหวาดกลัวจากกาโร่มนุษย์ประหลาดผู้นี้แล้วล่ะก็ มนุษย์ทุกคนก็จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อจะเอาชีวิตรอดไงล่ะมันจะมีความสงบสุขที่ไหนที่จะดีไปกว่านี้อีกเหรอ แกสร้างความสงบสุขที่แท้จริงได้งั้นเหรอหรือว่าแกกับชุดผ้าคลุมโง่ๆเนี่ยจะสามารถช่วยโลกใบนี้จากความไม่ลำเอียงได้เหรอหรือว่าแกเนี่ยเชื่อว่าจะสามารถหยุดเหตุการณ์ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นที่มันจะเกิดขึ้นนี้ได้จริงๆเหรอมันก็จริงนะที่แกแข็งแกร่งแล้วไงล่ะแกสามารถเอาชนะฉันได้แต่แกรับภาระอันยิ่งใหญ่และมีภารกิจที่ใหญ่ยิ่งแบบนี้แกจะรับผิดชอบมันได้จริงๆเหรอความรับผิดชอบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอาอย่างนี้ละกันถ้าแกต้องการที่จะกำจัดฉันจริงๆแล้วก็แกตอบคำถามฉันมาก่อนให้ได้สิแกฆ่าฉันแล้วแกจะได้อะไรงั้นเหรอทำไมแกถึงอยากจะฆ่าฉันล่ะแกมีความสำนึกในหน้าที่เหมือนฉันไหมล่ะ ทำไมแกถึงเป็นฮีโร่งั้นเหรอตอนนี้กาโร่ถามไซตามะต่างๆนานาพูดเรื่องราวต่างๆนานาไซตามะก็ได้แค่ เรื่องราวในตอนนี้มันก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับตอนนี้กาโร่รู้วิธีเอาชนะไซตามะได้แล้วนั่นคือพูดให้เยอะและถามคำถามไซตามะในตอนจบไซตามะถึงกับติดสตันไปเลยครับ <laughs> สู้มาแสนนานไม่รู้จะเอาชนะไซตามะด้วยวิธีไหนสุดท้ายมาชนะด้วยวิธีนี้การต่อสู้ของทั้งสองคนมันยาวนานจนทำให้สองคนเนี้ยเป็นหวัดเลยทีเดียวครับพอต่อสู้กันในตอนกลางคืนเสียงทั้งสองคนนี้เลยเปลี่ยนไปครับจากการเป็นหวัดนั่นเองโอ้โหการต่อสู้ครั้งนี้มันทรหดอดทนกันเหลือเกินนะครับผมก็พยายามทำให้เสียงของตัวเองเป็นหวัดเพื่อจะให้เสียงมันคล้ายกับการต่อสู้ครั้งนี้ที่สุดครับเพราะว่าเป็นการต่อสู้ในตอนกลางคืนทั้งสองคนจะต้องเป็นหวัดนั่นเองครับผมลงทุนมากๆเลยในการพากย์เสียงในครั้งนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกและมาติดตามกันในตอนต่อไปนะครับก็เหลืออีก2ตอนเท่านั้นที่เราจะเจอกันในฉบับไซตามะกับกาโร่อาจจะรวบรวมตัดจบในตอนที่8ครับอย่างที่บอกเอาไว้เพราะว่าในตอนที่8ไม่มีอะไรแล้วครับอาจจะเป็นการบรรยายทั้งหมดเลยก็ว่าได้ และวันนี้รักทุกคนนะครับคำแปลในฉบับนี้ก็ขอขอบคุณเพจ OPMGTF นะครับที่ให้ยืมคำแปลมาพากย์เสียงในวันนี้ครับผมและถ้าหากใครอยากจะดูในตอนอื่นก็สามารถดูใน playlist ของช่อง TAR Sport ก็ได้ครับวันนี้มาแบบยาวๆคิดถึงทุกคนหายไปนานนะครับเพราะว่าป่วยต้องขอโทษด้วยถ้าหากเสียงในคลิปนี้มันไม่เพราะหรืออาจจะน่ารำคาญไปสักนิดก็ขออภัยด้วยครับรักทุกคนรักมากๆครับ